และทำหมันชายทำให้เสียความเป็นชายก่อครับไอ้หมอ พี่หมอว่าผู้ชายไทย 90% ไม่กล้าทำหมันเพราะคิดแบบนี้ครับ ซึ่งก็ไม่แปลกนะ อ่ะ ไปดูเฉลยกันด้วย anatomy สิ่งที่จะทำให้ผู้หญิงท้องเนี่ยคือน้องอสุจิยามา สร้างจากไหนลูก สร้างจากอัณฑะตรงนี้ สร้างแล้วก็ส่งไปตามท่อนำน้องหรือว่า vas deferens แล้วก็ตัดแล้วก็ผูกอีนี่เลยลูก จบ อสุจิยามาก็ออกไปข้างนอกไม่ได้ละ คำถามคือมันเสียความเป็นชายไหม ความเป็นชายมันมาจากไหนครับ ฮอร์โมนเพศชายหรือเทสโทสเตอโรน สร้างจากไหนลูก น้องอัณฑะเหมือนกัน แต่มันส่งไปตามท่อนำไหม ไม่ใช่นะ ฮอร์โมนทุกชนิดนะลูก สร้างปุ๊บส่งเข้ากระแสเลือดเลย ไม่มีท่อนำเลยสักฮอร์โมนเดียว เราเลยเรียกระบบพวกนี้ว่าระบบต่อมไร้ท่อไง เคยได้ยินไหมครับ เพราะฉะนั้นหนูตัดผูกท่อนี่เป็นอะไรกับฮอร์โมนไหม ไม่เป็น ฮอร์โมนยังสร้างที่น้องอัณฑะแล้วก็ออกสู่กระแสเลือดได้ปกติ หนูยังมีความเป็นชายเต็มร้อยลูกนะครับ คุณผู้ชายคนไหนกลัวการทำหมันเพราะเหตุผลนี้ตัดทิ้งได้เลยนะ และพี่หมอจะบอกว่าทำหมันชายอะทำง่ายมาก ทำง่ายกว่าทำหมันหญิงอีก หมันหญิงต้องเปิดช่องท้องเข้าไปทำนะ แต่พวงเครื่องปรุงผู้ชายมันห้อยออกมาอยู่นอกช่องท้องให้อยู่แล้วว่า เจาะ skin เป็นรูเล็กๆเข้าไปตัดนิดเดียว 15 นาทีเสร็จแล้วครับ พักฟื้นง่ายกว่าผู้หญิงเยอะ แล้วทำหมันชายเนี่ยเห็นผลกว่าทำหมันหญิงอีกนะครับ เพราะมันไม่มีอสุจิยามาออกไปผสมกับใครแน่ๆ ยังไงก็ไม่ท้องครับ แล้วถ้ามันแอบไปนอกใจมันก็ไปทำผู้หญิงคนอื่นท้องไม่ได้ด้วยนะ ดีจะตาย แต่ถามว่ามีโอกาสหมันหลุดท้องได้ไหม มีอยู่แล้วครับ แต่ว่าก็มีไม่ถึง 1% นะ ช่วยไม่ได้อะ คนมันจะเกิดอะเนาะ